เรื่องรักๆของคุณแพร ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดนิยายในเรื่องถัดไปของเราด้วยนะคะ ชี้แจงก่อนรับฟังนิยายเรื่องสาวเทื้อ นิยายพีเรียดย้อนยุค บทสนทนาของตัวละคร มีคำหยาบคายให้ระคายหู ไม่สวีทหวานแหวว ไม่โรแมนติก หากท่านใดไม่ถนัดรับฟังแนวนี้ แอดแนะนำให้ผ่านไปเลยนะคะ เรือนบ่าวขุนชกาจ ใบตองเป็นทาสในเรือนเบี้ยขุนชกาจ หล่อนเป็นสาวเทื้อของเรือนนี้ เพราะไม่นิยมชมชอบการมีผัว จึงไม่ยอมผูกข้อมือกับชายใด ความสาวเป็นของหล่อน หากมันจะอยู่กับตัวหล่อนตลอดไป ก็ไม่หนักหัวผู้ใด ใครกล้าพูด หล่อนก็กล้าด่า ใบตองจ๋า ไอ้พวด มึงไปให้พ้นพ้นหน้ากูไป ใบตองคว้าไม้ฟืนมาถือไว้ เพราะรำคาญไอ้พวดที่มานั่งเกาะแกะหล่อนได้สักพักแล้ว ไล่ก็ไม่ไป จนต้องคว้าไม้ฟืนขึ้นมาเงื้อง่านางตอง เอ็งก็เบาๆหน่อยเถิด เกิดเป็นหญิงแท้ๆ แต่หาความเป็นสตรีไม่มี คำพูดคำจาก็หยาบคาย หาความอ่อนโยนอ่อนหวานสักนิดก็ไม่มี ใบตองทำหน้างอเหมือนจะหวัก และหันไปไล่เบี้ยเอากับไอ้พวด สาวเทื้อเค้นเสียงด่ามัน ไอ้ควายพวด ไอ้พวดทำคอย่น และส่งยิ้มแย่ไปให้ใบตอง แต่ยังอุตส่าห์ทำหน้าอ้อน ราวกับว่ามันเคยได้รับความเมตตาจากสาวเทื้อนางตอง ยายสีตวาด ยายสีเป็นคนเก่าแก่ของเรือนนี้ ที่บ่าวทุกคนให้ความนับถือ นายหญิงไม่ค่อยได้ลงมาตรวจดูความเรียบร้อย ส่วนใหญ่จะเรียกยายสีขึ้นไปซักถาม ได้ข่าวว่า ตอนนี้เรือนใหญ่มีข่าวร้าย นายหญิงเดินทางกลับไปบำเพ็ญบุญที่วัดคลองตะกล่ำ และเป็นไข้ป่าตาย ศพถูกนำกลับไปบำเพ็ญกุศลที่วัดบ้านเกิด โชคดีที่ไม่ได้นำศพกลับมาจัดพิธีที่เรือนหลังนี้ มิฉะนั้น บ่าวคงได้หัวหมุนกันทั้งเรือน ยายจ๋า ก็ไอ้พวดมันน่ารำคาญนี่จ๊ะ หล่อนพูดอ่อนหวานอ่อนโยนก็เป็น เพียงแต่ว่าจะเลือกใช้กับใครเท่านั้น เอ็งก็ใจอ่อนกับมันสักทีสิวะ จะอยู่เป็นสาวเทื้อทำไมกัน เป็นเยสีหรอกที่กล้าพูด คนอื่นนั้นไม่มีใครกล้า เพราะถูกด่ากลับมาเสียทุกครั้ง บางรายโดนขว้างด้วยของใกล้มือ ที่สาวเทื้อหยิบฉวยได้ก็เคยมี ไอ้พวดมีความหวัง สีหน้าของมันสดชื่นขึ้นมาทันที เพราะมียายสีเป็นกองหนุน ทั้งๆ ทที่รู้อยู่เต็มอกว่าไม่มีหวัง แต่มันก็ยังแอบหวัง ก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรนี่ยายฉี่ฉันก็ยังพุ่งดีอยู่จ้ะ ใบตองตอบโต้ไม่เขินอายทำให้ยายสีใส่หน้าระอา นางตองคุณท่านเรียก ไอ้มะกอกพูดเสียงดังเดินเข้ามา คุณท่านวัดไหนวะไอ้มะกอกวัดท่ามะกาหรือเปล่า ยายสีฟาดฝ่ามือลงกับไหล่ขาวนวลของใบตองจนเกิดรอยแดง ป้าชื่นหัวเราะสมน้ำหน้า ส่วนไอ้พวดมองตาปรอย อยากลูบไล้รบรอยแดงให้ผิวเนียนอุ้ยฉันเจ็บนะจ๊ะยาย ตีให้เจ็บจะได้จำ เอาพระเอาเจ้ามาล้อเล่นนรกจะกินกระบาลเอง รีบเข้านางตอง ไอ้มะกอกเร่ง บอกมาก่อนสิคุณท่านคนไหนเรียก ครูเยื้อน ไม่ไป ใบตองเบ้ปากแต่เท่าติดสัตว์นะหรือ ชิฝันไปเถอะ ไม่ได้เห็นขาอ่อนหล่อนดอกนะ นางตองเอ็งกล้าขัดคำสั่งนายหรือวะ ใบตองเงียบไม่ต่อปากต่อคำกับไอ้มะกอก หล่อนลุกหนีเดินจากไป ไม่อยากได้ยินเสียงเยสีและป้าชื่นบ่นให้รกหู สาวเทือเดินหนีไปชายป่าหลังเรือนไปเก็บหมากสุกสนุกกว่าไปนั่งให้ตาเฒ่าบ้ากามันลวนลามเอาอายุห้าสิบ ควรเตรียมหาโลง ใช่หาเรื่องป้อสาวเหมือนหนุ่มๆเช่นตอนนี้ หนียังไงให้พ้นคนใจซาม ใบตองนั่งหมอบอยู่ตรงหน้าผู้เป็นนาย ไอ้มะกอกกับบ่าวอีกสองคนบังคับหิ้วปีกหล่อนมาที่นี่ โชคดีที่ขุนชกาเจ้าของเรือนก็อยู่ด้วย บ่าวรับใช้มาลีก็อยู่เช่นกัน ยังไม่ตกแต่งกันดอกหรือ ขอรับกระผมเกรงว่าจะเป็นที่ครหาเพราะศพแม่ลำยองเพิ่งจะเผาไปไม่นานรอให้เงียบกว่านี้อีกสักหน่อย จะดีกว่า มาลีรอได้ขอรับ อืมตามใจแต่งเมื่อไหร่ก็อย่าลืมส่งข่าวจะได้มาแสดงความยินดีด้วย ขอรับไม่ลืมแน่นอนขอรับ ครูเยือนและขุนชกาจ นั่งสนทนากันหลายเรื่องราว ใบตองสะกิดมาลี หล่อนรู้ว่าผู้อ่อนวัยกว่าเป็นบ่าวรับใช้บนเตียงคนโปรด เพียงคนเดียวของท่านขุน ซึ่งจะได้เลื่อนขั้นขึ้นเป็นเมียในเร็วๆนี้ ใบตองผู้รอบรู้ นั่งท่าจอมสารแน ยายสีว่าหล่อนเช่นนั้น และหล่อนก็ยิ้มรับคำชมด้วยความภูมิใจ พี่ปวดเบาเอ็งขอคุณท่านให้หน่อยสิแล้วลุกไปด้วยกันพี่มีธุระสำคัญจะคุยกับเอง ขอเองสิจ้าพี่ พี่ไม่กล้าดอกเองนั่นแหละขอให้หน่อยเป็นเมียไม่ใช่หรือจะกลัวอันใดรีบขอเร็วๆสิฉี่จะราดอยู่แล้วนะ มีอะไรหรือมาลี คุณชกาจถามเสียงนุ่มใบหน้าอ่อนโยน แม้ปากจะคุยกับครูเยื้อนแต่สายตาคมกร้าวที่ทอประกายลึกซึ้ง ก็ไม่คลาดคลาจากร่างเล็กของมาลี คอยวนเวียนอยู่ตลอดเวลา ราวกับกลัวว่าหญิงอันเป็นที่รัก จะหายไป พี่ตองปวดฉี่เจ้าค่ะ <laughs> ครูเยื้อนหัวเราะในลำคอแล้วยกชาขึ้นจิบ ริมฝีปากแต้มรอยยิ้มที่ดูเหมือนจะขบขันนั้นชวนมอง ชายผู้นี้เปี่ยมไปด้วยเสน่ห์แห่งบุรุษเพศ ยากที่หญิงใดจะมองข้าม จึงไม่ใช่เรื่องแปลก หากจะมีเมียมาก อีกทั้งบ่าวรับใช้บนเตียงอีกเป็นขโยง ชายไม่จำเป็นต้องใช้กำลังขืนใจหญิงเสมอไป มีสารพัดวิธีที่จะทำให้พวกหล่อนยินยอมทอดกายให้เชยชมด้วยความเต็มใจ ก็ไปสิวะนางตองมานั่งกระซิบอยู่ทำไม ใบตองหันไปมองหน้ามาลี เด็กสาวส่งคำตอบให้ทางสายตาเป็นเชิงว่าเข้าใจ เออมาลีก็จะไปฉี่ด้วยเจ้าค่ะ น้องเพิ่งจะฉี่ไม่ใช่หรือ คุณจะกาดส่งยิ้มยั่วเย้าให้เมียที่ยังไม่ประกาศให้ผู้ใดรู้อย่างชัดเจน มาลีแก้มแดงก้มหน้างุด ใบตองนั้นใจจดใจจ่อรอฟังคำตอบของท่านขุน สาวเทือหมั่นไส้ครูเยื้อน ที่เหลือบตาขึ้นดูคราใด เป็นต้องเห็นว่าจิบชาไปแล้วก็ยิ้มไป คล้ายจะกลั้นหัวเราะเสียด้วยซ้ำ ไอ้เฒ่าเอ๋ย แก่แล้วยังไม่เจียมสังขารอีก เป็นเพราะตาเฒ่าที่ทำให้หล่อนเดือดร้อนกินไม่ได้นอนไม่หลับ กลุ้มอกกลุ้มใจเจียนจะบ้า ปวดอีกแล้วเจ้าค่ะ มาลียังคงทำตัวเป็นบ่าว หล่อนจะเป็นเมียก็ต่อเมื่ออยู่ในห้องนอนหรือในที่มิดชิดลับตาคนเท่านั้น เช่นนั้นก็ไปเถิดอย่าโอเอนะรีบไปรีบกลับ เจ้าค่ะ ใบตองลอบถอนหายใจโล่งอก และรีบคลานเข่าออกไป มาลีคลานตามไปติดๆผู้เป็นนายทั้งสอง มองก้นกลมของบ่าวที่กำลังคลานออกไปตาเป็นมัน ครูเยือนแทบจะแลบลิ้นออกมาเลียปาก ดีที่ยังได้ทันเพราะสำนึกได้ว่าอยู่ต่อหน้าอดีตลูกเขย ทันทีที่หลุดพ้นมาจากบริเวณนั้น ใบตองก็คว้าแขนมาลีให้เดินหลบไปยังพุ่มไม้ลับตาคน มีอะไรหรือพี่ตอง มีเรื่องขอความช่วยเหลือนะสิไม่ต้องให้ใบตองเล่า มาลีก็รู้ได้ว่าเป็นเรื่องใด เพราะได้ยินมาจากท่านขุนอยู่บ้าง แต่หล่อนไม่รู้ว่าจะช่วยเหลืออีกฝ่ายได้อย่างไร ฉันคงช่วยพี่ไม่ได้ดอกจ้า ช่วยได้สิ เอ็งให้เงินพี่สักก้อนพี่จะเอามาไถ่ตัวคืนอิสระให้ตัวเอง พี่ตอง มาลีอุทาน มาลีไม่ค่อยได้เจอใบตองเพราะอยู่เรือนใหญ่กับท่านขุน ส่วนอีกฝ่ายอยู่เรือนบ่าว ความสนิทสนมจึงมีน้อย แต่สาวเทือกล้าขอเงินจากเด็กสาวเพราะเคยมีบุญคุณต่อกัน ใบตองเคยช่วยมาลีให้รอดพ้นจากชายใจซาม ที่ครั้งหนึ่งคิดจะขืนใจเด็กสาวเมื่อครั้งที่มาอยู่ที่นี่ใหม่ๆ ชายผู้นั้นก็เป็นบ่าวของที่นี่เช่นกัน มันโดนท่านขุนจับตัวส่งให้ทางการทันทีที่ท่านทราบเรื่องรายทั้งหมด ฉันไม่มีสักสลึงเดียวจ้ะพี่ ขอผัวเองสิ ฉันไม่กล้าดอก งั้นก็ไม่เป็นไรคิดซะว่าพี่ไม่เคยพูดก็แล้วกันนะ พี่ค่อยหาหนทางอื่นช่วยเหลือตัวเอง มาลีหน้าม้อยเด็กสาวรู้สึกผิด ที่ไม่อาจช่วยเหลือผู้มีพระคุณได้ ใบตองคลานดุกดิกเข้าไปหาขุนชกาจหลังจากสำรับถูกเก็บออกไปแล้ว ข้าเรียกเองมาเพราะมีเรื่องจะถาม ได้ข่าวว่าเองต้องการเป็นอิสระกระนั้นหรือ ท่านขุนยื่นหน้าไปให้เมียซับปากให้ มาลีแก้มแดง ขวยเขินคนร่วมห้อง ซึ่งก็มีเพียงใบตองคนเดียว ส่วนสาวเทือนั้นรู้สึกอึดอัดกับบรรยากาศ ที่ปกคลุมด้วยความอ่อนหวานของผัวเมีย เจ้าค่ะบ่าวไม่อยากไปอยู่เรือนตาเฒ่าบ้ากาม <laughs> ขุนฉกาจแงนหน้าหัวเราะลั่น ขุนฉกาจไม่ใช่คนเจ้ายศเจ้าอย่างแถมยังเป็นนายที่ไม่ถือตัวกับบ่าว คนไหนท่านสนิทด้วยก็วางตัวเป็นกันเองแต่ไม่มีบ่าวคนใดกล้าสนิทกับนาย ใบตองนั้นมีเหตุให้สนิทกับท่านตั้งแต่ครั้งชายใจซามทำร้ายมาลี ท่านยกย่องในความใจกล้าและความมีน้ำใจของสาวเทือผู้นี้ มีหล่อนอยู่ในเรือนเปรียบเหมือนมีหมาเฝ้าบ้าน ยกเว้นเรื่องที่ไอ้แกล้วพามาลีหนี ท่านขุนหน้าบึ้งทันทีที่คิดถึงเรื่องนั้น ข้าก็เท่านะนางตองพูดจาอะไรระวังหน่อยเรื่องเก่ายังไม่ได้ชำระความ อภัยให้บ่าวด้วยเถิดเจ้าค่ะ วันนั้นบ่าวเข้าใจผิดคิดว่านายหญิงโดนบังคับขืนใจ เพราะพี่แกล้วไว้อย่างนั้น ใบตองฉลาดพูดประจบเอาตัวรอดเรียกมาลีว่านายหญิงในทันใด เอ็งก็เลยหนีหน้าข้า วันนั้นที่ท่านเรียกบ่าวทุกคนมารวมตัวกันใบตองไม่ได้อยู่ตรงนั้น และท่านก็ลืมนางบ่าวคนนี้เสียสนิท เจ้าค่ะ ใบตองยิ้มประจบ สาวเทือผู้นี้เป็นบ่าวไม่กลัวนาย หล่อนกล้าตอบโต้ตามความเป็นจริงกับท่านขุนได้ทุกเรื่อง ใช่สักแต่ว่าหลับหูหลับตาโต้เถียง เช่นเวลานี้มีแต่ท่านกับเมียรักไม่มีแขกมาเยือนไม่มีบ่าวคนอื่นๆมานั่งชูคอสลอนอยู่ด้วย กระทั่งไอ้แกล้วต้นห้องก็ไม่มี ใบตองไม่ทำให้ท่านเสียหน้าและไม่เสียการปกครอง คนที่ผิดคือนายหญิงของเรือนนี้สินะ จอมเจ้าเล่ห์มุสากับบ่าว มาลีได้แต่ส่งค้อนเขินอาย พี่แกล้วผิดเจ้าค่ะนายหญิงไม่ได้ผิด ใบตองโยนความผิดไปให้ไอ้แกล้ว ฉลาดพูดนะเองอืม ท่านขุนหัวเราะขบขันและตบเขาดังชาด พอแล้วพี่ตองนายหญิงอะไรกันฉันยังไม่ได้ออกเรือนไปกับคุณท่าน ใบตองพูดประจบให้ท่านขุนพอใจ ท่านเองใช่จะไม่รู้แต่ไม่วายถูกอกถูกใจเพราะรักเมียบ่าวเสียเหลือเกิน ยังไม่ได้ออกเรือนก็ไม่ได้หมายความว่าจะไม่ออกเรือน รอพี่หน่อยเถิดนะมาลีผ่านพ้นเดือนนี้ไปพี่จะจัดงานรับขวัญน้องมาเป็นเมีย เป็นนายหญิงของเรือนขุนฉกาจ ท่านขุนกับเมียหวานใส่กันไม่เกรงสายตาบ่าว เป็นนายใหญ่ต้องเกรงบ่าวท่านไม่ได้ทำอะไรประเจิดประเจ้อ แค่คำพูดหวานเกี้ยวเมียเท่านั้นเอง คืนไม่พูดมาลีก็แอบเก็บไปน้อยใจอีก ที่ท่านพูดออกมานั้นล้วนแต่เป็นความจริงไม่มีผิดสักคำ แต่มาลีก็ยังก้มหน้างุด เด็กสาวอายใบตอง ท่านขุนหัวเราะเอ็นดูเมียเด็ก แล้วหันไปสนใจบ่าว ใช่ท่านจะให้เงินใบตองไม่ได้ เงินจำนวนนั้นถือว่าเล็กน้อยแต่สิ่งที่ยิ่งใหญ่คือสัจจะ ที่เคยให้ไว้กับครูเยื้อน ท่านขอมาลีมาจากครูเยื้อน และเอ่ยปากว่าจะยกบ่าวในเรือนให้กับพ่อครูเป็นการแลกเปลี่ยน พอใจบ่าวคนใดก็นำกลับไปเรือนได้ตามใจชอบ โชคไม่ดีที่ท่านครูเกิดพอใจในตัวใบตอง จึงนำปัญหามาสู่ท่านผู้เป็นนายของมัน มาว่าเรื่องของเองต่อกันเถิดนางใบตอง ข้าลำบากใจนักเพราะยกเองให้ครูเยื้อนไปแล้วแลกกับมาลีในคราวนั้น ถ้าหากข้ากลับคำก็กลายเป็นว่าไม่มีสัจจะ แต่ว่า ฟังข้าก่อนสินางตอง ครูเยือนไม่ใช่คนโง่ไม่มีใครโกหกท่านได้ด้วย ท่านย่อมรู้ว่าเองเอาเงินมาจากที่ใด เพื่อมาไถ่ตัวให้เป็นไทย ต่อไปข้ากับท่านจะมองหน้ากันไม่ติด เจ้าค่ะ ใบตองหน้าเสียวด้วยเข้าใจถึงเหตุผลนั้น ของผู้เป็นนาย ไม่ใช่ท่านไม่อยากจะช่วยแต่ช่วยไม่ได้จริงๆ วันนั้นที่ข้าพูดออกไปก็ไม่มีเจตนาจะให้เองเดือดร้อน คิดไม่ถึงว่าพ่อครูจะพึงใจในตัวเองเข้า บ่าวเข้าใจเจ้าค่ะ เป็นคราวเคราะห์ของหล่อนเอง ครูเยือนไม่ใช่ชายใจร้ายเองจะอยู่กับท่านอย่างมีความสุขได้แค่ไม่ดื้อเท่านั้น บ่าวไม่ชอบผู้ชายเจ้าค่ะ ตายโหงเองชอบผู้หญิงหรือ ท่านขุนตกใจไม่ต่างจากมาลี ใบตองถอนหายใจทำหน้าเมื่อย ความวิปริตผิดเพศของใบตอง ไม่อาจยับยั้งความปรารถนาของครูเยื้อนได้